เมื่อกี้หลับพูดบักรอหนึ่งน่ะจะเป็นบาวก็สิรอแห้งเนาะเลิศเนาะค่อยมักผัวเขาค่อยมักผัวเขา
ดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะเครียดงามคักแท้ให้เมืองในสวนน่ะนะ
มานี่กำลังจะเอาเงี้ยให้กบ
นี่เจ้าของสวนค่ะ คุณพี่ยานะคะ คนดูคนมัน อืมเอี่ยยังเดี๋ยวพูดจะสิปากันกว่าสิเซ็งต่อ
ข่อยไหมเด้อนั่นข่อยไหมเด้อนั่น
โพดเนาะเอาสวนแหมนี่เถียงแหมมาเลิศแท้ทุกอย่างทำด้วยสองมือ
ถูกต้องค่ะอันอันนี้ไอ้เลี้ยงกบกับปลาจ้านี่
เห็นบ่ใช้กบ
นั่นเด้เห็นบ่เนี่ยถุงเงิน
หมานี่ขายรถจักบาท
ถุงเงิน
ใช้กบ
มันเห็นผู้สาวสวยนั่นเด้
โอ้นี่ก็นี่บอกกบน้อย
จ้าปล่อยปล่อยร่วมกัน
เอามาเลิศเลือดดิเจ้าของสวนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันไม่ลอยกินหัวอาหารกบอยู่แต่มาอ้วนกระดอกกระเดียดแท้
นั่นน่ะมันง้อยแต่ปวดแต่แปดเนี่ย
อ๋อมันมีกบด้วย
จ้าเลี้ยงผสมผสาน
ก็เลี้ยงกบ เลิศกวางไงไพศาลกับพี่น้องขานี่เขาเอิ้นว่าโคกหนองนาของแท้มีนามีหนองแล้วก็มีโคกนะคะขิงคาตะไคร้ครบหมดค่ะไก่นี่ไม่หยังนี่
ไก่ไก่บ้าน
ไก่เนี่ยหรือไข่ไก่
ไก่บ้านจ้านี่
ไก่บ้าน
เป็ดอยู่ท้องพุ่น
เจ้าของสวนคือว่าปากว่าติง
จะขอสวนเมีย
หรือว่าข่อยมาแบบจู่โจมโพดมาดข่อยอ่อนซ้อนหัวให้หน้าสวน
อันนี้บักน้ำอีตัวนี้เป็นอันบ่อันปลากินพืชผู้อย่าง
มันเป็นปลากินพืช
จ้า
เจ้ามึง
ลงลงเฉพาะปลากินพืช
เจ้ามึงเกือบข่อยยางมาเมืองสวนเจ้า
เออนี่เขาโยน
มันปลากินพืช
เอาผักโยนลงไปมันก็กินเด้
เคี้ยหยังนี่
ต้นบักน้ำเต้า
นี่บอกเคี้ยน้ำเต้า
จ้า
เลือดเลือดเปิดเสือ
อุ้ยอย่าผักซี
ใช่ละ
อยู่ตีน
อ้าวปอบเอ้ยขอโทษคุณแม่ค่ะเหยียบนานพักที่เขา
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะเอวา
อุ้ยนี่นี่หน่วยบักน้ำเต้ามันเป็นละนี่
นี่แหละที่มีพุ่ม นี่แหละให้ลูกหลานอยู่น้ำดินน้ำหญ้า
จ้า
อยู่น้ำหน้าอยู่น้ำป่าก็จะมีพุ่มคุ้มกัน
โอ้เพิ่นก็มักอาหารตัวนี้ร้านหน่อย
อุ้ยพ่อใหญ่ยาอายาของเจ้าซ้ำนี่บ่เห็นบักน้ำดอกกินหอดเจ้าของสวนโอ้ยโอ้ยโอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาว
ไปให้เงี้ยให้ปลาได้เลยจ้ะ
ไหนลองทิ้งลงดิมันกิน
ผักผักชูรสแมน
กันแล้วมันก็กินเหรอยาย
แมนจ้ะเป็นปลากินพืช
ไหนโชว์โชว์โชว์
มาพี่มาทั้งพี่
เอ้ยโหลดเลือเปิดเสือข่อยได้เห็นของแท้แล้วข่อยเห็นแต่อยู่ในรั้วบ้านโน้นยางตำบลปะเสาอำเภอมหาชนะชัยมีสวนเศรษฐกิจพอเพียงเด้อกับพี่น้องเฮ็ดแท้เฮ็ดอีหลีค่ะ
นั่นนั่นมันเป็น
ของแท้เอาแล้วแล้วปลามันก็จะมากิน
แม่นจ้ะไม่เป็นปลากินพืชเห็นบ่กินผักบุ้งกินอันนี้เฮาก็คือหักลงไปมันกินได้เลย
อ๋อ
ปลูกอ้อมไว้ไปเอาให้มันกิน
เป็นจังไดชีวิตอยู่กรุงเทพแล้วมาอยู่บ้านนอกบ้านเฮาแตกต่างกันบ่
แตกต่างจ้ะ
บ้านนอกอยู่กรุงเทพฮู้ฮู้สึกจังใด
มันอากาศมันบ่ดีคือบ้านเฮา
สู่มาหลายสิบปีแล้ว
แม่นมาอยู่บ้านเฮาก็น่าอยู่
แม่ยายอ้อยมาอยู่
สุขกายสุขใจ
มาอยู่บ้านได้จักจักปีแล้ว
สามปี
เลิศมาอยู่บ้านสามปีพี่น้อง แต่ว่ามามาก็เริ่มขุดเริ่มถากเริ่มถางแล้ว
แม่นค่ะซ้ำมาซ้ำมานับศูนย์ใหม่เนาะ
เออเริ่มปลูก
นับหนึ่ง
นับ นับนับศูนย์ใหม่
นับหนึ่งเลย เริ่มนับหนึ่งเลยตั้งแต่เฮ็ดบ้าน
แต่ขันถือว่าสามปีนี่ขันถือว่านับหนึ่งใหม่ก็ถือว่าเก่งหลายเติบนะคะเก่งย้อนหยังเพราะว่าผัวเพิ่นมัน กูเฮ็ดจังได๋กูจะได้ผัวดีคือเพิ่น
แม่น
ผัวเธอก็คือจังว่ามันอยู่ได้ล่ะผัวเธอก็ได้
เอา เขาก็เป็นเด็กหน่อยอยู่ยายอืม เอาก็คือออนซ้อนหมู่เจ้าแท้
เปิดประตู
จองเด้อนี่หันไผมาเก็บก่อน
เป็ดอะไรนี่
มี อันนี้เขาเอิ้นเป็ดอิหยังเป็ดปากเหลืองๆนี่
มันบ่ มันบ่ออกบ่บ่
เป็ด
ปากกิ่ง
ยายค่ะมันยากบ่ต้องบ่ต้องแก้ก็ได้
ปักกิ่ง บ่มันก็เข้าไปคือเก่าจ้าบ่ยาก
เต้โอ้เป็ดปักกิ่ง
มา
มันสิแหบได้มันสิแหบขาได้
เลี้ยงโดนและบ่นี่
ได้ เดือน
เอาสองบ่อผมตัวนี้ค่ะ
เอามาเลิศแท้
มาขอยสิพาจะมาเบิ่งไก่แฟนซี
ปาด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 
ใช่ล่ะ
มาเบิ่งไก่แฟนซี
เอาละบ่ตื่นคนพ่อแม่เป็ดแม่เอา
บ่แล้วมันพูนมันพูนพี่หน้าบานๆอยู่ข้างในเขามาเก็บเอาแน่
จะเช็ดนักกินไหมยายหลาย
สิลวก
อุ้ยเลิศเลิศมาศึกษาดูงาน ได้แล้วเด้อค่ะศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนยางเนี่ย ตรงนี้คืออะไรนะ
อันนี้ลูกไก่แฟนซี
ทำไมต้องเรียกว่าลูกไก่แฟนซี
เจ้ากระเบื้องมันติล่ะ
อ๋อมันนานาจิตตังหลากหลาย
เออ มันตาหัก
แล้วขนนางก็ปุกปุย
เออตาหักบ่จ้ะว่า ก็ซื้อมาตั้งแต่น้อยๆร้อยห้าสิบตัวหนึ่ง
ยุ แล้ว แล้วเขาขายเนื้อมันไหมหรือยังไงมันหรือมันเป็นที่ต้องการที่ตลาดของตลาดไหม
เป็นเขาเจ้าสิ
ไก่เนื้อหรือไก่ไข่
อันนี้มันเป็นไก่
เนื้อ
ไก่สวยงามแม่คุยอย่าง
อ๋อเป็นไก่สวยงาม
จ้ะมันตาหักบ่
เจ้าคือว่าปล่อยน้ำดินน้ำหยาสั่นหรือมันบ่ทันไง
ขอย่านหมามากัดของข่อย
เอาก็นี่เด็กก็ให้มันอยู่น้ำเป็ดนี่
โอ้ย
หรือว่าหมามันก็เข้ามา
แค่ว่าน้อย
เขามามันมากัดตายหลายรอบแล้ว
ว่ามาสวยแท้ เลิศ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 
อันนี้ตัวนี้หลุมนี่
ลาบก็ได้บ่
ได้
อยากกินลาบ
อุ้ยเลิศครับ
ให้อ่านกินเป็ด
โลละเท่าไหร่
อันนี้เลี้ยงไว้ทั้งเมืองบ่นี่
นี่แม่นี่โลละเท่าไหร่นี่
บ่เท่านี้เรามากว่ามันเล่นน้ำดีแล้วเลย
ยาย
เท่าไหร่
มันสวยเนาะมันเลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้เพราะว่ามัน
ปากแดงนี่บ่
อืม
สวยมันสะอาด
อืม
อืม
เนาะ
มันมีน้ำเล่นนี่คุยยัง
แต่เลี้ยง
ญาติญาติญาติ
มันบ่กัด
แต่เลี้ยงไว้บริโภคก็ได้เอา หมาคืออยู่น้ำเป็ดได้
มันคุ้นแล้วจ้ะ
โอ้มันดูน้ำกันได้
แต่ แต่กี้มันกันไรแต่ซุมื้อมันคุ้นบอกมันมันคุ้นแล้ว
อืม โอ้ยโอ้ย
อยากกินพะโล้เป็ดบ่แม่นหยังดอก
ขอบคุณเจ้าของสวนค่ะ
ก็มีเด้
เลิศ เนี่ยได้ผัวรอกับว่าซ้ำได้ผัวมันเด้อกับพี่น้อง อืมเห็นบอลนี่
อันทั้งมันทั้งรอนั่นดิ
เลิศหลายเออนี่ทั้งมันทั้งรอแหม
ขอบคุณค่ะแบ่งมาหน่อยเงินน้ำ
ให้ไผ่
ให้ทั้งสอง
ลา ดเอาจะสิชายเปลี่ยนจากตะไคร้จะไปนอนเดี๋ยวข่อยจะขึ้นนึงเนี่ยข่อยจะขอบพระคุณแหม่เอา
ขอบคุณค่ะ
เลิศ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 อุ้ยนางเอกกูขึ้นหนาไงแต่จะมาหล่นจอ
ธรรมดาละคนหนาใหญ่
ขอบพระคุณค่ะ นี่
ใช้เสียมให้พยายามไปคูดให้เนี่ย
เจ้าเฮ็ดอย่างยาย เอาโอ้
มันบ่อืดแนวกินเนาะ
อุ้ยของกินแหมดอกขจร
เธอมาได้ใส่
ยายบุญหลายค่ะสวัสดีค่ะให้แน่สวัสดี
สวัสดีจ้า
เจ้ากินอย่างยาย
เก็บดอกกระจร
เลิศดอกขจร
เลิศเนาะ
สิไปลวกที่กับเจ
คนเลิศเนาะเลือดเลือด เลือดอีหลี
เธอบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่
วันจันทร์มื้อวันจันทร์
วันนี้วันอาทิตย์เนาะลืม
นี่เลยหน้าถุง
จักว่าขอเจ้าหยังมาแลกผัวเพิ่นนี่เพิ่นจะสิเปลี่ยนนี่ผัวเพิ่นนี่แหม่จะเป็นดีซั่นเด้
ไม่เปลี่ยนจังไดเนาะ บ่แม่นของหาง่าย
อ้าข่อยก็บ่ได้เปลี่ยนตลอดแม่ข่อยเปลี่ยนจักปีหนึงนี่แหมพอให้หน้าข่อยแปลนนี่แหม
เปลี่ยนบ่ได้จ้า
ล่ะแย่สิได้กับแปรตายได้ลาเอ้ย
จักล่ะ จัก
จ้า
แต่ว่า โอ้ยเดี๋ยวเขาเบิ่นไปหาเห็ดดอกอย่าเว้าสู่คนฟังอยากอายคน
ว้ายก็เฮ็ดตัวละจ้า
ก็ได้หาหน่วยปานนั่น
แหกักๆละจ้า
เขาบอกว่าแนวอื่นเนี่ยบัดนี้
บ่ได้ว่าแนวอื่นนั่น
โอ๊ยโอ๊ยตายตายตายโอ๊ยตายตายตายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โตเร็วๆนะ
ครับผม
โตโตโตเร็วๆนะ
ทันอยู่แล้ว
พี่อ้อยสวนของพี่ย่านะคะ
เดี๋ยวข่อยไปเอาเอาเอาอยู่
อันนี้เจ้าของสวนค่ะ
เอาเจ้ากระ
อันนั้นพี่ย่าเจ้าของสวนค่ะ เออ เมื่อที่ละค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่อบตเสาร์อาทิตย์ค่ำแรงมาบอยู่บเศร้ากับพี่น้องค่ะลงสวนลงทงค่ะ มาเป็นเขยไม้บัดย่าง แต่ว่ามีหลายกว่าบัดย่างแล้ว อืมเลือดเลือดเปิดเสือ
มีหลายกูมันยังตะไคร้กับค่ะ
เออขิงคาตะไคร้ คือ ในมุมมองของเรานี่ คือขัดกะขันแม่นผู้อื่นเฮ็ดจิต ฮะ ยาย คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเงินขันแม่นผู้อื่นก็เฮ็ดเอาแต่หัวแต่สวนเจ้าของน่ะแหม่อันนี้เท่าเท่าที่เห็นตั้งแต่พี่พี่ยามาอยู่บ้านโนนยางนะคะหน้าบ้านเจ้าของกับแปนหน้าบ้านพี่น้องซ้ายขวาหน้าหลังแปนน้ำเหมิดกันยังว่าอืมข่อยอ่อนซ่อนหลายอืม เอาข่อยไปเป็นเมียหน่อยนะอายกับเจ้าดีปานนี้ ผู้ที่หลับผู้บักรอหนึ่งน่ะแต่เป็นบ่าวก็สิรอแห้งเนาะ เลิศเนาะ ข่อยมักผัวเขาข่อยมักผัวเขา